ไทด์เคลียร์ดราม่าเงินบริจาค บิณฑ์ลั่นกล้าสาบาน ไม่เคยเอา 422 ล้านบาทใช้ส่วนตัว ไทด์ เอกพันธ์เคลียร์ดราม่าเงินบริจาคของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ลั่นกล้าสาบานไม่เคยเอาเงินบริจาคใช้ส่วนตัว พร้อมเปิดใจปมขอรับบริจาคเงินซื้อเสื้อสีชมพู จากกรณีที่เกิดกระแสดราม่าอย่างดุเดือดของอดีตดาราชื่อดังบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์กับเงินบริจาค 422 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมใน 6 จังหวัดภาคอีสาน เมื่อปี 2562 ล่าสุดไทด์ เอกพันธ์ น้องชายฝาแฝดของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ เปิดใจผ่านทางรายการแฉว่า ตนรู้จักพี่ชายดี ซึ่งเขาเป็นคนจิตใจดี คิดบวกตลอด และไม่เคยตอบโต้ใคร แม้จะมีกระแสดราม่าก็ตาม ซึ่งส่วนตัวกล้าสาบานไม่เคยยุ่งกับเงินของบิณฑ์ อีกทั้งพี่ชายไม่เคยเอาเงินบริจาคมาใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวแม้แต่บาทเดียว โดยจิตใจของบิณฑ์มีแต่ความคิดช่วยเหลือคน ถ้าไม่ได้ช่วยเหลือคนจะนอนไม่หลับ ส่วนเงินบริจาค 422 ล้านบาทนั้น บิณฑ์เคยชี้แจงไปแล้วโดยใช้จ่ายแบ่งเป็น 3 โครงการคือ โครงการแรกช่วยเหลือครอบครัวที่ประสบอุทกภัยใน 6 จังหวัดภาคอีสาน ได้แก่อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และขอนแก่น ครอบครัวละ 5,000 บาท เกือบ 70,000 ครอบครัว เป็นจำนวนเงิน 300 กว่าล้านบาท โครงการที่ 2 เกี่ยวกับการฟื้นฟู ซื้อหม้อหุงข้าวเตาแก๊ส หม้อมุ้งผ้าห่ม เป็นจำนวนเงิน 40-50 กว่าล้านบาท และโครงการที่ 3 สร้างนิติเวช ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ รถพยาบาล 18 คัน คันละ 2 ล้านกว่าบาท นอกจากนี้เงินที่เหลือยังซื้อรถโรงเรียน 6 คันให้โรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร อีกทั้งยังให้ค่าน้ำมันคันละ 50,000 บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งหมดมากกว่า 422 ล้านบาท และบางครั้งบิณฑ์ใช้เงินส่วนตัวในการช่วยเหลือ ด้านดราม่าขอรับบริจาคเงินซื้อเสื้อสีชมพูของโรงพยาบาลศิริราชนั้น ไทด์เผยว่าเสี่ยโป้เขามาสนิทสนมกับบิณฑ์ตั้งแต่บริจาคเงิน 1 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งตอนแรกบิณฑ์ไม่ทราบว่าใครบริจาค แต่มาทราบอีกทีตอนเสี่ยโป้มาบอก จึงทำให้ทั้งคู่ได้รู้จักกัน อีกทั้งในช่วงสถานการณ์โควิด เสี่ยโป้อยากบริจาคเงิน 10 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเคสต่างๆของบิณฑ์ที่ดูแลอยู่ แต่บิณฑ์ปฏิเสธและไม่ขอรับเงิน และบอกเสี่ยโป้ว่าถ้าอยากทำบุญจริงๆ หากมีเหตุการณ์อะไรที่อยากให้ช่วยเหลือแล้วจะโทรบอกอีกที และในช่วงโครงการจัดทำเสื้อสีชมพู เพื่อนำเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลศิริราช ได้มีคุณหมอท่านหนึ่งซื้อเสื้อจากโครงการนี้จำนวน 500 ตัว และให้บิณฑ์มา 300 ตัวเพื่อแจกจ่าย ปรากฏว่าเสื้อไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน จึงโทรหาเสี่ยโป้ ซึ่งเสี่ยโป้ก็ยินดีจะบริจาค 100,000 ตัว เป็นจำนวนเงิน 10 ล้านบาท โดยที่บิณฑ์ไม่ได้บังคับ จากนั้นเสี่ยโป้ติดปัญหาเรื่องทางการเงิน จึงโทรไปยืมเงินกับผู้หญิงท่านหนึ่ง แล้วบอกว่าบิณฑ์ให้ทำบุญ จนเกิดเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด